สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lotus Plus Mall ค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์ให้กับลูกค้าเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถแต่ก็ไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0% นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเนาะ วันนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรอยากจะออกรถ แต่ว่าติดเรื่องเอกสารติดเรื่องรายได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็อยู่กันถึงยาวๆเลยนะคะ ช่วงมืดเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามีรถมา2รุ่นค่ะ ก็คือ Swift แล้วก็ XL7 นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูได้ที่นี่เลย หรืออยากจะไปทดลองขับนะคะ ก่อนตัดสินใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจหรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามี Suzuki นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งให้กับลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถยนต์ใหม่ป้ายแดงได้ค่ะ เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าก็รอรับรถอยู่ที่บ้านเลยนะคะ ไฟแนนซ์ก็เข้าไปเซ็นที่หน้าบ้านเลย เตรียมเอกสารก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ อย่างละ 4 ใบค่ะ ในส่วนของ statement นะคะ ก็สามารถ จัดนะคะ ส่งไฟล์มาได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กันถึงยาวๆ ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกันเลยนะคะ รอรับลูกค้านะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายด้วยนะคะ ทำอาชีพอะไรอยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เผื่อแบบว่าอยากจะออกรถนะคะ ในอนาคตก็สอบถามกันได้ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยวเราเอาเอกสารให้ดู คุณเต๋าน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักก็มาสิคะ นี่ค่ะ Suzuki Swift DBT เห็นไหมคะ เขาแต่งจัดเต็มให้เลยนะคะ คุณเต๋า มาขนาดนี้แล้วมาหาเพื่อนหน่อยสิคะ นี่ค่ะมาทั้งชุดแต่งนะคะ ล้อแม็ก สติกเกอร์นะคะ Suzuki Swift Classic เลยค่ะ อยากดูรุ่นไหนโปรโมชั่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยวันนี้ไม่ได้กระดิ่งมา กระดิ่งอยู่บ้าน คิดถึงเพื่อนจังไหนบอกว่าจะมาหาก็ไม่มา แต่ต้องไปหาแล้วมั้ง ต้องไปจัดสักหนึ่งโปร หรือว่าถ้าลูกค้าสนใจเป็น Suzuki Ciaz ก็มีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Eco Car Sedan นะคะ ราคาก็ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เหมือนกันจ้า หรือว่าจะรุ่นนี้ก็มีนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยที่โชว์อยู่นะ มีอีก มีหลายรุ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็มีรุ่นอื่นอีก หรือใครอยากจะทำค้าขายนะคะ ก็จะเป็น Suzuki Carry คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ขายที่ไหนก็ได้ค่ะ บรรทุกของได้ 1 ตันค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าก็เตรียมตังมา 10,000 20,000 ก็เป็นเจ้าของรถ Carry ได้แล้วนะคะ สวัสดีคุณเอ๋อเหรอเป๋อเหรอนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ สนใจรถก็สอบถามได้นะ ทำอาชีพอะไรทักทายคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะไลฟ์กันแบบยาวๆ แล้วก็ถึงเย็นถึงมืดเลย หรือใครแบบอยากได้แต่งนะ แบบจัดเต็มนะ แบบนี้ก็คือ Swift ชุดแต่ง Japan นะคะ ชุดแต่งสปอร์ตนะคะ สปอยเลอร์ยกสูงท่อคู่แบบนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่59,000 ค่ะ เพราะว่าจะได้ล้อแม็กไปด้วย ชุดแต่งด้วยนะคะ หรือใครที่ชอบแบบเดิมๆนะคะ ไม่อยากแบบว่าไม่อยากแต่ง อยากเอาเป็นส่วนลดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ Swift GLX ตัวท็อปนี่นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 637,000 บาทเท่านั้นค่ะ อยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ หรือว่าไม่ได้ยินเสียงพูดเบาไปก็แจ้งได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรถครอบครัวค่ะ รถครอบครัว Suzuki XL7 นะคะ 3 แถว 7 ที่นั่งค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc 105 แรงม้าค่ะ ก็ไปได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านะอา พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถไปได้เลยเนาะ ก็ ราคาก็อยู่ประมาณ 800,000 นะคะ 824,000 บาทเป็นแบบทูโทนนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นไหนนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ก็จะมี Suzuki Carry นะคะ Suzuki XL7 แล้วก็ จะมี Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้เลย แล้วก็จะมี Suzuki Swift นะคะ เข้ามาเลยค่ะ มีหลายรุ่นเลยนะคะ ของรถยนต์เราเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตอนนี้นะคะ ศูนย์บริการก็มีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน เราก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ โปรดีฟรีดาวไปเลยจ้า งง พูดคนเดียวอ่ะ พูดคนเดียวก็ได้อ่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถนำรถไปขายของเคลื่อนที่ได้เลยนะเนี่ย ขายที่ไหนก็ได้ ดาวเริ่มต้น 39,999 บาทนะคะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Carry Food Truck ได้แล้วนะคะ ขายง่ายคืนทุนไวกำไรหลักแสนค่ะ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าตกแต่งก็จะประมาณ 500,000 นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดทักทายเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงกด1ให้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ Suzuki ของเรานะคะก็จะเป็นSuzuki Swift นะคะคลาสสิก มีรุ่นนี้นะคะที่แต่งสวยแบบนี้จัดเต็มเลยนะคะดาวเริ่มต้นที่ 29,999 ค่ะ คุณก็จะได้ชุดแต่งสติกเกอร์ล้อแม็กแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ไลฟ์ยาวนิดนึงนะ ไลฟ์ยาวนิดนึง หรือว่าถ้าอยากได้แต่งนะคะก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นชุดแต่งสปอร์ตนะคะ ชุดแต่งสปอร์ต Japan นี่นะคะเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลังสปอยเลอร์ยกสูงแบบนี้ให้เลยค่ะ เดี๋ยว มีรุ่นนี้แล้วก็จะมีรุ่น Suzuki รุ่นนี้นะคะ อยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวจะได้อธิบายรายละเอียดให้นะคะ เดี๋ยวใครจะดูก็ไปไลฟ์ไปตามใน TikTok เอานะคะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน TikTok อีกรอบหนึ่งประมาณ 5 โมงเย็น วันนี้เรามีรถหลายรุ่นเลย ก็เริ่มต้นที่ Suzuki Carry นะคะ Suzuki XL7 ค่ะ แล้วก็ Suzuki Swift นะคะ แล้วก็ Suzuki Ciaz ค่ะ วันนี้ ก็บูบี้ก็จะอยู่ถึงประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะอยากจะดูรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะก็สอบถามได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรายละเอียดก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว โทรคุยกับลูกค้าแป๊บนึง เก็บของก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่รอบดึกอีกรอบหนึ่งนะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่